สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่เกม แบบ เกม อ่านเอา และตามเกมเป็นเกมแนวสิบแปดบวกนะฮะ ตามคำขอของ คุณพี่ใบหม่อนนั่นเอง ก็มาเล่นกันเลย และก็ฉลองครบ หนึ่งพันวิวนะ มีคนในหนึ่งพันแล้ว ดีใจมาก ใช้พัดลมดิ <laughs> ได้อะไรอ่ะวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แป๊บแป๊บแป๊บ อ๋อเล่นอย่างงี้ เย้ ผ่านแล้ว ไม่แค่นี้เหรอ แพ้เลย ไอคนนี้กดง่ายจัง เกลียน โอ้ยได้ยี่สิบสอง อุ้ย หนึ่งร้อยหนึ่ง ช้า เพลง พัดลมพังเลย กระดานแปลงลบกระดานบินได้ อ้าว สวยเลย ไอ้ยา มันเล่นยากขนาดนี้ กดไม่ทัน <laughs>
ฉะนั้นอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมนี้อยู่กับคอพับได้แบบนี้เป็นโต๊ะปิกนิกอลูมิเนียมพับได้พับเก็บง่ายกางง่ายประหยัดเนื้อที่รับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะฮะพอพับแล้วเหลือเพียงกระเป๋าแค่นี้เองพอกางขึ้นมาปุ๊บโอ้ใหญ่นะแถมเก้าอี้ด้วยนะฮะสี่ตัวและแน่น้อนนะฮะมีจำนวนจำกัดแค่ห้าร้อยเซตเท่านั้นเพราะนี่ราคาเพียงแค่
โอ้ย โอ ย
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
เกมอะไรอีกไหมไหม ก็ จบกันไปแล้วนะเกมสิบแปดบวกมีแค่นี้เองเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปหามาให้พี่ใบหม่อนดูใหม่ โอเค